เอานะเดี๋ยวไปเก็บใหม่ เดี๋ยวเขาก็ไปเจอตึงๆแหละเดี๋ยวเขาก็ลดเองนั่นแหละ แต่เมื่อกี้ถ้า อ่ะฮับเบิลยิงโดนนะผมว่าผมน่าจะแตกอ่ะ เออนุ่นใช่ไหม เออผมจำได้อยู่นุ่นคนนั้นไง คู่กับอ่านั้นน่ะ นุ่นที่มาเล่นสายคีอ่ะอืม ฮับเบิลมั้ง นุ่นอ่ะฮับเบิลที่คู่อ่ะ ใครแล้วนะเพื่อนเราอ่ะ ฮับฮับเบิลอ่ะนุ่นชูการีอ่ะไม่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 รู้จักจะไม่ได้ เอ่อที่คู่กับ เนี่ยไอ ใครแล้วนะ ใครแล้วนะที่เล่นกระทิงอ่ะ อ้าวชิบหายละ เนี่ยเล่นทุกวันจะทุกวันแม่งแต่จำไม่ได้ อ่า อ่าเนี่ยจัดมินไงนุ่นคู่จัดมินอ่ะที่ไม่จำอ่ะ อ่ะโดนรถเลทแหละ ตอนนี้อีกหนึ่งตานะเดี๋ยวผมขอลงไลน์ละอืมเดี๋ยวเพราะว่าแม่จะกลับมาละ <laughs> รถเลทแต่หัววันเลย อ่าอันนั้นล้านสาม ตัวหน้าล่ะ ล้านสี่พลังพอๆกับเราเลยนะ วีสิบหก อะไรนะ อ๋อกดยอมสาว เปล่าเปล่าเปล่า อ่ะเห็นไหมทำไมเฮ้ยทำไมเมื่อกี้เราไม่กดลดเลทใช่ไหมอ่ะ ตัวล่างอ่ะมันไม่ใช่อาวุธ พัดดังนั้นอ่ะเราตัวนี้ลดดีกว่าคุ้มกว่า เธอหน้าเราได้พาวต่อเนี่ยเราได้พาวแล้วเธอหน้า เล่นตัวบนก่อนก็ได้นะตัวล่างอ่ะไอน่าจะเป็นปืนไอ้นั้นนะ ไอตัวบนล้านสาม อ่ะชิบหายดูไม่ได้อยู่ละ น่าจะเป็นปืนในนั้นมั้งอ่ะ อ้าว พ่อหนุ่ม ทำไรอ่ะ ขูดเหรอ อ๋อพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมินมาแบบนี้ก็ เจ็บไปดิ อ่ะเล่นยากหน่อยนะ ไม่กดนะก็จะไม่มีสิทธิ์กดละ เดี๋ยวผมให้คุณสลินพาวซ้ำอะ เออก็ยังไงก็ได้พาวละเทิร์นผมแล้วก็คุณเทิร์นคุณสลิน เทิร์นผมผมพาวพาวปกตินะ วางตุ้มไว้ระเบิดไป เอาจุดจุดจุด เดี๋ยวให้คุณสลินกดเยอะแล้วกัน นะอ่ะผมว่าน่าจะไม่รอดดูทรงแล้วเลือดขนาดเนี้ย เออแต่จะมีเลือดสกีอยู่นะเดี๋ยวขอส่องดูหน่อยดิป้องกันสกีกี่เปอร์เซ็นต์วะ สี่สิบสามไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราลงอีกสักนิดไม่เป็นไรโดนได้ โอ้ยเกือบว่ะ เกือบนิดนึง เดี๋ยวผมก็ซ้ำแล้วกัน ว้า โชคดีจังพลังงานลดด้วย โชคดีจังพลังงานลดด้วย อ่ะเรียบร้อยแล้วพอหนุ่มผมกดห้าสิบก็น่าจะแตกแล้ว อ่ะนั่นไง เลือดน้อยด้วย เผลอถึงเทิร์น โอ้โหไม่ตายว่ะ โอ้โห น่าจะกดปืนแม่เหล็กว่ะ โอเคไม่เป็นไร ยังถือว่าไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อ่ะโดนตัวเองละ แย่จังแม่งไม่ตายด้วย เอาไงพ่อหนุ่ม พาไปพาไป ผมน่าจะกดห้าสิบบวกหนึ่งอะนะ เนื้อปืนไม่เหล็กอะ แล้วเด้งละตามผมไหม ตามมันด้วยวะ ขุดบอขุดบอ อ่ะไม่ขุดเหรอ ว้าแย่จังนั่นผมไปละ ไปละ <laughs> มันได้ผ่าไหมเราไม่ให้พาวเดี๋ยวก็ให้พาวก่อนพ่อหนุ่ม อุ๊ยไม่ได้วะ ชิบหายแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยถ้าเป็นเป็นคู่แตกแน่เมื่อกี้อะจริง จริงๆอะนะ อ๋อเขาขุดว่ะ ไม่ถึงกับตายมั้ง เดี๋ยวค่อยเติมเลือดเอาแล้วกัน ได้เติมเลือดไหมวะ อ่า อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็กดบวกสองเอา อ่ะ สวยกดไป กดไป นั่นแหละ เออ นั่นแหละ กดไป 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 เดี๋ยวผมก็กดบวกสองแล้วกัน อ่า เรียบร้อยดิ <laughs> ดวงยังดีอยู่ ว้า <laughs> ดวงเรายังได้อยู่เว้ย <laughs> ดวงยังได้อยู่เว้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ดวงยังไม่ถึงคาดเว้ย มานะ มันกำลังจะตกนะนั่นน่ะ มันกำลังจะตก มาเพื่อน มา มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาระเบิดไปกินก่อน จึ๊ก โอ้ย แรงจังวะ แรงจังวะ ว้า เติมเลือดสักหน่อยดิ เติมเลือดมันเจ็บ โอ้โห โดน skill เหี้ยอะไรวะ โดนของเราเหรอ โดนระเบิดเราไหมอยู่ไม่เต็ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ว้า แย่จังเลย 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 อ่ะ เออ หัน เอ้ย นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละ เออ นั่นแหละสวยงาม เอ้า โดนตัวเองอีก ไม่ตายด้วย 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 ว้า แย่จังเลย ไม่ตายด้วย เปล่าเล่นๆหน่อยดิ ให้มันได้โล่ดิ แย่จังเลย เปล่าเล่นๆหน่อยดิ แม่งโคตรดีอะเลยไหม เปล่าหน่อยดิ โคตรดีอะเลยไหม เออ โคตรดีอะเลยแม่งลดเรทเทเล่ ไม่ลดก็ไม่ได้ด้วย มันได้เปล่า จริงๆมันไม่ต้องลดเรทผมนะ พูดจริงๆอะไม่ต้องลดเรทผม ลดเรทคุณซาลินพอลด พอนะ พอนะ เอาคำขับอะ เออ พอก่อนเนาะ ขำไหม แม่งคืนนี้แรงโคตรขับเลยวะ สนุกนะ สนุกจัดเลยแรงคืนนี้ โอเคผมไปก่อนนะ โอ้โห ครบพอดีเลย ของคุณจะเหลือกี่รอบวะหนึ่งรอบ เดี๋ยวอีก อีก อีกสองวันอีก เออ โอเค โอเค ตลกดีนะ เดี๋ยวผมขอไปนั่ง